โอ้ ผมไม่ได้แต่งตัวเลย ไม่ได้แต่งอะไรทั้งนั้นอะเอ้ย ตามหาฉันสิ ข้างบนมีเลขด้วย user ไอ ดี ห้าเจ็ดห้าเก้า ห้าแปดห้าห้าเก้าห้า เสร็จโจร ที่เนี่ยมันน่าจะมี secret อันใหม่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใหม่หรือเก่า แต่ว่าเราเคยเล่นเกมของลาน่าไปแล้วเนาะ ที่จะมีคนหายสามคน แล้วข้างบนก็มีโน้ตสีแดง ฉันไม่รู้สึกถึงโรคแบบนั้นเลย โรคระบาดเหรอ ลาน่าเอ้ย โอ้ ข้างหลังแม่งมีรูปอันนี้ด้วย เก้าอี้แม่งโคตรน่ากลัว
นี่คือเกมเกมหนึ่งของเอ่อลาด้าลาด้าบ้าเลย <laughs> ลาน่าดาสเนลหรือว่าลาน่าช่างทำเล็บนะครับ ก็เป็นเอ่อ Easter egg ผีในเกม Dress to Impress หรือว่าแต่งตัวเพื่อเอาใจนั่นเองนะครับ ซึ่งที่นี่ก็คือชื่อว่าเอ่อซังนิงเกนซันนิงเกน แกลเลอรี่แล้วคำว่าซันนิงเกนเนี่ย ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร แต่ซันคือสามเนาะอิชินิซังโอเคซังนิงเกนก็น่าจะเป็นมนุษย์ปะสามมนุษย์เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เออเราลองแปลแล้วกันอ๋อถ้าแปลจากสวีเดนคือแกลเลอรี่แห่งความจริงเหรอ ตรงนี้คือ flash warning นะครับ หรือว่าเป็นการเตือนแสงกระพริบนั่นเองนะครับผม อ่า เป็น portrait ที่แขวนไว้ อ่า มันเป็นอันเดียวกันตลอด เป็นความทรงจำ เป็นการย้ำเตือนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ว่าเธอเนี่ยรู้ความจริง ไม่สิ เธอน่ะคือความจริงหนึ่งเดียว she is the only truth อุ๊มีเสียงนาฬิกาด้วย ผมเกิดมา เอฟ เก้า ไม่มีล็อกไม่มีอะไร แต่ตรงเนี้ยโดนล็อก ตรงนี้มีอะไรเอ่ย เป็นเหมือนเครื่อง เอ่อ เอออันนี้มันไม่ใช่เครื่องนี่ มันน่าจะเป็นพวกแบบ cabinet ป่ะ อ่ะกฎของแกลเลอรี่นะครับ ถ้านาฬิกาหยุด หยุดเสียงในติ๊กตอกติ๊กตอกเนี่ยนะครับผมได้โปรดเดินออกจากที่นี่อ่ะฮะ รู้ตัวว่ามาที่นี่ทำไม โอเค ถ้าเกิดว่ารูปทุกรูปเป็นเหมือนกัน หรือว่ามันบิดเบี้ยว ต่างจากกัน คุณเข้าไปลึกเกินไปแล้วนะ เดินอย่าวิ่ง วิ่งได้ไหมกด shift ได้ไหมอ๋ออ๋อ <laughs> กด shift แล้วนี่มันหายผมนึกว่ากดได้ โอเค เรากระโดดเดินได้เนาะ โอเค เดินอย่าวิ่งนะครับผม ทุกทุกสิ่งที่คุณเห็นอยู่ที่นี่เป็นความจริง อย่าเข้าไปลึกเกินไปในโถงทางเดิน มันมีจุดสิ้นสุดนะของแกลเลอรี่ที่นี่ แต่ว่ายังไงก็ตาม คุณหามันไม่เจอหรอก เออมันหายถ้าเดินใกล้นะโอเค คุณไม่มีทางไปถึงสิไม่ใช่หาไม่เจอ อือฮึมาดูคนเดียวอย่าพาคนอื่นมาด้วย อย่ารบกวนผู้ชมท่านอื่น Stride alone Stride นี่แปลว่าอะไร โอเค มาเดินคนเดียว ขอบคุณนะที่ทำตามกฎ โอเค ขอบคุณที่ปฏิบัติตามนะครับ ลาน่า แล้วก็ซังนิงเกนส์ผมไม่รู้อ่านว่าอะไร อาจจะไปอ่านอย่างอื่นก็ได้ แกลเลอรี่ ถ้านาฬิกาหยุดคือเราไปไกลเกิน อันนี้คือภาพลาน่าเนาะ อย่ารบกวนผู้ชมท่านอื่น อันนี้ผู้ชมใช่ไหม มีหน้าอกแต่ เออ ผมเพิ่งสังเกตว่า Roblox เขาให้เอาหน้าอกเข้ามาแล้วใช่ไหม เออ ใช่เนาะ เพราะว่าในเกม เอ่อ Dress to Impress ของ Original เนี่ย ไอเกมต้นฉบับของไอเนื้อเรื่องตัวเนี้ย คือผมเข้าไปส่องแล้วตัวละครมันมันมีหน้าอกน่ะ ผมก็เลยไม่รู้ว่า <laughs> เขาให้เอาเข้ามาได้เหรอ แต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าเขาเอาเข้ามาได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ เพราะเกมมันก็ดังอยู่ โอเค ผมโดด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 ได้อยู่เนาะ เออนี่คือลาน่า อู้ ข้างหลังมีอันนี้ด้วย แล้วก็ตรงกลางเหมือนจะมีตา ผมไม่รู้เหมือนกัน เหมือนสแตนเลย ไม่ก็ ไอ บี เอ็ม ของอาจินอะ คล้ายๆกันเลย อันนี้คือลาน่าเนาะ อันนี้ก็คือลาน่า แต่ก็มี อันนี้อยู่ตรงผนังเหมือนเดิม อืม ถ่ายรูปไว้ โอเค อันนี้เซดี้ส แล้วก็เจล่า เอ่อ ฉันคือลาน่าตัวจริง ฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน อุ้ย ภาพนี้คือตาหายไปเลย แต่ถ้าเดินมาตรงนี้คือยังมีตาอยู่นะ แต่ว่าน่ากลัว มันแบบเป็นแสงสะท้อนของหน้าจอเนาะ ตัวนี้คือ เอ่อ อ๋อ อันนี้คือที่ทำโซน โซนของลาน่าใช่ปะ ที่น่าจะทำเล็บไหม อะไรเนี่ย ไฟโรลี่ฟรีปีสละสักที โอเค เอ่อ มีโปสเตอร์คนหายด้วยนะครับ ในเกม original ก็มีคนหาย อันนี้เป็นเหมือน Facility เหมือนที่ทดลองเลยอ่ะ มันไม่เหมือนพวกแบบว่า พูดไงดีอ่ะ มันเหมือนพวกสถานที่ทดลอง มันไม่เหมือนที่ทำเล็บมากกว่า แล้วก็แขวนรูปลาน่าไว้เต็มเลย เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะเป็นเจ้าของที่นี่หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนหรืออะไรเหมือนกัน อันนี้คือ อ๋อ โอเค เรามาดูละ นี่ไง ไม่ใช่ ไม่ใช่ภาพคนหายเหรอ อ๋อ อืม เคยฝันเห็นชายคนนี้ไหม เคยฝันเห็นชายคนนี้ไหม ไม่เคย อ่า อันนี้ดูไปแล้ว อันนี้ภาพเริ่มบิดเบี้ยวเริ่มแตกแล้ว อันนี้เหมือนเป็นงานจัดเลี้ยงแล้วก็ข้างบนเป็นรูปเคยฝันเห็นถึงชายคนนี้ไหมข้างบนเหมือนกัน เห็นปะ เป็นเหมือนสถานที่จัดงานเลี้ยงไม่ก็ร้านอาหารเลย น่ากลัวจังวะ อันนี้ลาน่ายิ้มแย้มแจ่มใส โอเค อันนี้ เอ่อ ผมไม่รู้ว่ามันรูปอะไรนะ ผมมองไม่เห็น แต่ว่าข้างล่างสามอันเหมือนจะมีนกไหม อันนี้ดูเปล่าๆละ ไม่มีอะไร อย่าเข้าไปลึกนะ อย่าเข้าไปลึกนะ อุ๊ย เทคหายตกใจ อย่าเข้าไปลึกนะ อย่าเข้าไปลึกนะ อ้าวมีต้นไม้ด้วยเหรอ ลาน่า อืมฮึ คนที่พูดความจริง คนที่คุณควรจะเชื่อ อันนี้ก็เคยฝันเห็นถึงชายคนนี้ไหม เป็น stand ของลาน่าหรือว่าอะไร มันลึกแล้วนะ ข้างหน้านี่คือคนมามุงกันแล้วนะ ไม่อืมล็อกไม่อัปเดตอะไรเนาะโอเค ไม่มีอะไร ลาน่า real one เอ่อ ตัวจริง เอ๊ะ ลาน่าตัวจริง ตัวที่ไม่ได้นั่งอยู่ตรงที่เก้าอี้ คือลาน่าในเกมของแต่งตัวเนี่ย เขาจะนั่งอยู่ตรงเก้าอี้เนาะ ก็คือเป็นแบบว่าคนคนทำเล็บช่างทำเล็บนั่นเอง ก็คืออันนี้คือตัวจริงเหรอ the real one the one that isn't in the chair ถ้าเป็นคนที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ อันนี้มันแปลเป็นสำนวนได้ไหมแบบว่าไม่หนึ่งเดียวตัวจริงที่ไม่ใช่ตัวปลอม อย่างเงี้ยมันแปลได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าถ้าแปลแบบเนี้ยแล้วเข้าไปดูตัวเกมหลักก็คือตัวจริงตัวที่ไม่ได้อยู่ตรงเก้าอี้แสดงว่าตรงที่นั่งอยู่เก้าอี้น่าจะเป็นตัวปลอมไหมอ่าโอเค อันนี้ก็มีรูปเต็มไปหมด Vessel you meet her soon Vessel นี่จะเป็นภาชนะนะครับ ก็คุณจะได้เจอเธอเร็วๆนี้แหละ โอเค เสียงนาฬิกายังอยู่ ผมยังไม่ไปลึกเกิน เพราะตรงเนี้ยโดนแน่เลย Apple once innocent pure Apple ก็หมายถึงว่าครั้งหนึ่งเคยสดใส เคยแบบว่าบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยปะยังยังไม่หยุด หยุดละ ผมโดน ชัวร์นี่ไง เออ อย่าเข้าไปลึกเกิน โอเค
อ่านี้ผมกำลังให้ ChatGPT แปลให้นะครับ ว่าแปลนี้ให้หน่อย เพราะว่ามันมีไอเนี้ยเอ่อแป๊บนึงนะ นี่นี่เนี่ย เอ่อเป็นเหรียญตรานะครับ ซึ่งทุกคนก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเข้ามาปุ๊บแม่งเดินเป็นลึกกันหมดนะ ผมไม่รู้ว่ามันมี secret อื่นไหม ผมกำลังให้แปลให้อยู่ โอเค ฝันด้วยความเชี่ยวชาญที่หาที่สุดไม่ได้ แต่ด้วยความสามารถที่เธอมี เธอยกฉันขึ้นจากความเศร้าอย่างช้าๆเราก็รู้ว่าการดึงขึ้นอย่างฉับพลัน อาจจะทำให้สูญเสียบางอย่างไปตามทาง ถ้าเอาไปแปลใน Google Translate นะ ฝันทักษะที่พูดไม่ได้ แต่ด้วยความสามารถ เอ่อ ช่วยพาฉัน เดี๋ยวทำไมทำไมมันทำไมมันเปลี่ยน เอาไหมเอาไหมอ่ะ ทักษะที่พูดไม่ได้ แต่ ด้วยความสามารถช่วยพาฉันออกจากความทุกข์ยากอย่างช้าใครรู้ว่าการถอนรากถอนโคนสามารถทิ้งบางอย่างระหว่างทางได้ ซึ่งการแปลเนี่ย ผมไม่รู้ว่าอันไหนอ่ะมันมันมันตรงกว่าแต่เพราะผมจะขอยึดของ ChatGPT นะ เพราะว่ามันดูแปลดีกว่า แล้วอันนี้แปลว่าอะไร ความฝันเหรอ ใช่ไหมคำว่าเอาแปลว่าฝันในภาษาไทยอะความเชี่ยวชาญที่หาที่สุดไม่ได้ แต่ด้วยความสามารถที่เธอมี เธอยกฉันขึ้นมาจากความเศร้าอย่างช้าใช่ไหม ความทุกข์ยากอย่างช้าๆเราก็รู้ว่าการถอนรากของคน อืม เดี๋ยวผมลองถาม ChatGPT อีกรอบได้ไหมทำไม Google Translate แปลว่า อ่ะ โอเค ลองถามลองนี้ดีกว่า การแปลของคุณไทยอาจไม่สมบูรณ์เนื่องจากการระบบอัตโนมัติในการแปลแต่เพื่อความชัดเจนในการแปลความหมายต้นฉบับจะแปลใหม่โดยให้ใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุด ด้วยความชำนาญที่ไม่ต้องเอ่ยคำ <laughs> มันเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะแต่ด้วยความสามารถที่เธอมีเธอพาฉันออกจากความเศร้าโศกอย่างช้าๆราวกับว่ารู้ว่าการถอนรากถอนโคนสิ่งใดสิ่งหนึ่งอาจทิ้งบางอย่างระหว่างทางได้อ่าอันนี้น่าจะโอเคขึ้นนะ
ก็เป็นเกมที่ดีได้รู้เรื่องเรื่องของลาน่าเพิ่มขึ้น ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากรู้เรื่องของลาน่าคือผมก็เคยทำไปแล้วบ้าง อาจจะให้ดูของผมแล้วก็ดูของคนอื่นร่วมด้วยแล้วกัน รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับผมก็ไปดูได้ นะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับอ้อก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการเตือนทุกคลิปใหม่ๆนะครับ คือผมเนี่ยเอ่อเปิดเทอมแล้วนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ แต่ว่าก็พยายามจะหาเวลามาให้นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้มันขาดตอนมาก ผมก็อยากลงคลิปทำคลิปนะ แต่ว่าคือผมมีโปรเจกต์ต้องทำมันเป็นมหาลัยไง มันไม่ใช่ของมัธยม คือช่วงมัธยมอ่ะคุณจะสังเกตว่าช่วงนั้นผมลงคลิปอัพคลิปรัวๆ ช่วงโควิดอะไรเงี้ยแบบว่าทำงานอยู่บ้านอะไรเงี้ย เออผมทำได้นะครับ แต่พอมาอยู่มหาลัยแล้วแบบ มันยากหอก็ต้องไปไกลก็ไกลกิจกรรมก็ต้องทำซัมเมอร์นู่นนี่นะครับ แล้วก็พวกพวกไงดี พวกโปรเจกต์อย่างงู้นงี้ก็เต็มไปหมดเลยนะครับ ตามนั้น